รอเช้าจะดีกว่านะ
เช้าก็ไม่น่าทันแล้วแหละ
เอาคุณ
ผมกำลัง
ไปไหนอ่ะ
โอเคผมมาไล่ฆ่าไอ้ซอมบี้เขียวเผื่อมันมีอะไร ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ คุณมานี่มาไปออกเดินทางมา
มันจะ ไปทางไหนอ่ะเราไปทางนี้มั่งไหม
เนี่ยดูในน้ำนี่แหละ
ขับเรือเหรอโอเคมีเรืออยู่
ใช่เรือผมขับให้นะคุณ
ผมขับเองผมขับผมเชี่ยวชาญเหรอไม่มีเหรอ
โอ้ยรอให้ผมขับก่อนแล้วเราผัดกันขับ
โอเคโอเค
ผมขับก่อนเดี๋ยวคุณถ้าผมขับ
เร็วดิมันมาแล้วอ่ะ
เออ
มันมาแล้วอ่ะ แล้วก็เตะเราอย่างนั้นนะ
โอ้ยใครตี
ผมนี่แหละเฮ้ยอย่าไป ทิ้งผมเลยเหรอ
คุณมาเลย
โอ้ย โอ้ยนะ
คุณมีโต๊ะค้าไหม
นี่
โอเคแล้วเอานึ่งของใครเนี่ย
ไปเถอะช่างมัน
ไป
ไป
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บทำไม
ผม
ไปเถอะช่างมัน
ชอบ
นั่นนะกินปลาเลย
มันมาแล้ว แล้วทุกคนเราออกเดินทางหาวันอะไร
วันวันวันไม่ใช่วันหนึ่งวันทูวันที
วันพีชไงเฮ้ยทุกคน
วันทูทีโฟร์ไฟซิกเอ็นไนเทนไง
โอ้ตัวอะไรตัวอะไร โอเคผมขับชำนาญไหม
ก็ตรงเหมือนเดิมอ่ะ
โอเค
เท่เหรอ
ดูสิโอ้ยดูปะการังเลยปะการังทุกคนสวยไหม
ผมก็ขับเป็นเลยเนี่ย
ปะการังสวย
อย่างมืดเลยมองไม่เห็นไม่คน
ทุกคนอาจจะเห็นจอผมนะ
อย่างมืดเลย อุ้ยปลาวานไม่ใช่อ่ะปลาโลมา
เอาล่ะคุณมาเฮ้ยปลาสวยไหม
ไม่ปลาไม่เห็นมีปลาโลมา
เฮ้ยคุณขับเองดีกว่า
ไม่เอาอ่ะไปเลย
มันไม่ขับโอ้ยปลาโลมา
ผมไม่เคยเห็นอ่ะโอ้ยอย่างนั้นอ่ะ
น่าเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่แล้ววนทำไมแล้วไปที่เจอ
มันตามตูดผมอ่ะ
แล้วคุณไปทางเดิมอ่ะโอ้โห
ทางเร็วเหรอ
ทางเดิมเหรอมั้งนี่เรามาวนหรือเปล่าเนี่ย
คุณเนี่ยอะไร
โอ้ยเนาะ
อ๋อนี่ไงไม่ใช่กล่อง้
โอ ยคอผมจะฟุดมันแล้วคอผมจะหักแล้วเนี่ย
อ๋อทางนี้ โอเคทุกคนว้าว
โอ้ยใจเย็นๆดินี่ แต่ใกล้ถึงเกาะแล้วเหรอมันน้ำมันตื้นแล้ว
อืม
ไม่ใช่ โอ้ยเอ้ยเกาะล้าง ไม่อะมันละก็ล้าง
ชงเวฟเท่ไหมคะ
ขนาดนี้ยังเท่แล้วเนี่ย
เอาเวฟเท่ไหมคะเอาเวฟเท่ไหมคะ
หยุดที่ผมจะวักแตกแล้ว หยุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ให้ดูกันทิศบั๊กเหรอ
ไหน
ดูดิบั๊กอะโคตรใหญ่ เห็นไหมมันบั๊กอยู่อะไม่โหลดอะ ไม่โหลดเนี่ยไม่ได้โหลดแล้วก็ดูดิ คนมันบั๊กอะ
เฮ้ยอะไรมันเหมือนอาคอมแมนเลย
มันในบั๊กอะมันมองเห็นเราเห็นดวงอาทิตย์ก่อนมันจะขึ้นอีกอะ
คนอะไร มันเหมือนอาคอมแมนเลย
เอาความหมายไปอย่างนั้นเหรอ
มันแปลกๆมันสีฟ้ามันแปลกๆไม่ใช่เถอะนะ
ไปเตอะนี่เราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเราอยู่กลางทะเลสาบไปไหมเนี่ย ไม่สิเราอยู่กลางมหาสมุทรเลยดีกว่า
โอ้ยอ่ะเรือปะกา เฟี้ยว
อย่าเล่นได้ไหมผมขอร้องอ้วกแตกก็เนี่ยโอ้โหเมาเรือ
ให้ทุกคนชมวิว สวยนะครับ ความรัก
ผมไม่เห็นแต่หัวคุณ จุดเถอะ
สวยไหมทุกคนชมวิวสิคุณเห็นไหมคุณเห็นอ่ะดูหันไปดูก่อน
ผมโอ้โหหน้าแดงโอ้โหแดงโอ้โหโคตรแดงเลยโอ้โห
ในช่องของคุณแล
ไปแสบตา
ให้ช่องของคุณแลไงมันสวยคนอื่นเขาก็อยากแล
มันสวยจริง แต่คุณแสบตาโอ้มันโซมันจ้าซะเหลือเกิน
สวยไหมครับท่านผู้ชมนี่แหละคือความรักของผมที่ผมให้พวกคุณ
เออไป
โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใส เราจะเดินทางมันเช้าเหรอมืดแล้วเหรอ
ก็เช้าของนานแล้ว
โอ้มืด โอเคครับ
นี่เราจะไปถึงก่อนมาถึงจุดหมายได้ไงเนี่ย
เราจะไปกดเผื่อดวงอาทิตย์หน่อย
ควรจะไปหาไปดาวอื่นเหรอ
เปล่า มันเหมือนสิ้นสุดแล้วอะ
โอ้ มันไม่สิ้นสุดแมปมันไม่โหลด
ใช่เหรอ
ใช่
เว้ยของผมนะ
ลองไปดูดิไปดู
เว้ยผมเห็นทะลุหมดเลยอะ คุณเห็นไหม
แมปไม่โหลดนั้นยัง
คุณเห็นมันผมไหม ลองดูดิ
ผมก็เห็น
ผมก็คิดว่า
โอ้โหโคตรเหล็กเลย
เด็กเหรอ ถ้าเราผมมากลางทะเลเลย
แบบไม่โหลดแล้วก็บอกแล้วแบบไม่โหลด
คนเราไปเราไปเราไปแล้ว
แล้วคุณจะวนกลับทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้วนผมจะไปทางนี้ผมจะดูปลา
ป้ารู้ดิมันไม่มาไม่ได้ <laughs> มันมาไม่ได้อะมันติดอะแบบไม่โหลดอะ
ไม่ ผมแค่ขับ ผมบอกแล้วคุณขับ
โอ้ย
บอกแล้วนะบอกแล้วนะ ไปขับเองนะผมเหนื่อยแล้ว
มา
เอาละครับแล้วเขาขับอันนี้นะทีนี้เราก็ไม่เหมือนแบบซอมบี้แล้วเหมือนแบบ อะไรสักอย่าง
นี่เรามาอยู่ในเกมใดเกมหนึ่งที่คล้ายๆไม่มันเรา
โอ้ย เกมเรือออกเดินทาง เอาไปเลยถึงหาวัน please นะครับทุกคนนี่นะครับ
นี่เรามาหาวันพีตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
หวานสักวัดเที่ยว ตายสัก ทุกคนเห็นความบักของเราไหม เอาละ
นั่น
เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ
โหอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นเงี้ยเนี่ย
อ่ะผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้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 ไม่ชี้
โอ้ นี่เราจะไปถึงจุดหมายได้ไงผมรู้สึกว่าผมจะ
คุณเราลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาสิไปแดงที่จุดโอนที
มันไกลมากมันไกลโคตรจะไกลอ่ะ
อย่าบอกนะคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอเคครับเดี๋ยวเรา
อะไรข้างคลิปหัวเลยแล้วกูอยู่ในทะเลยังนานละโอ้ยเราอยู่ในไหนเดี๋ยว
เอาละครับเดี๋ยวผมของผม
ทำไมผมถึง
เอาละช่องของผมผมจะตัดต่อนะครับตอนไปถึงก่อนเลย let's go
ไป let's go ดีกว่า
โอเคห้องของผมหยุดแล้วนะ
ชิวโอ้ยโอ้ย
คุณโควิดโคโรนาโคโรนาโคโรนา
ผมจาม เออไม่ใช่โควิด แต่ผมไม่ได้เป็นโควิดสักหน่อย
เอาโควิดเหรอทุกคนโควิดเหรอโควิดเหรอ
นี่เรามาอยู่ในนี้แสบตามากเลยคุณ
คุณผมเห็น ออร่า
แสบตาในชีวิตจริงอ่ะโอ้โหนี่เราไปไหนวะเนี่ย
มัน
มันเลยเราไปไหนกันน่ะ
ไปอย่างความเวิ้งว้า
อันไกลโพ้นเหรอ
ง ใช่คุณเราหายได้เถอะ ลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามั่งเถอะทุน
ยอม แล้วตรง
คุณจะไปหาดวงอาทิตย์ทำไม
ทาง ก็ดวงอาทิตย์ก็เป็นสิ่งที่ดีไง
ก็ผมอยากรู้ว่าถึง
เป้าหมายก็มาเป้าหมายก็มีเอาไว้พุ่งชนไง
แค่ไปถึงที่สุดเลย
แม่เป็นเหมือนสิ้นสุดอ่ะ
เอาละค่ะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วครับพี่น้อง
เอาออกไป
เอ๊ะ เหมือนมาทางเดิมเลยยอมตายดีกว่านะ ผมยอมตายแล้วไม่อยู่แล้วที่นี่
ตัด
ผมยอมตายดีกว่าเฮ้ย
เอาละทุกคนเราจะตายกันนะคะคือเราไป
เฮ้ยมาครับมีปลาใหม่แล้วเหรอ
อันนี้นะคะคือแบบคือยังไง
เฮ้ยปลา
สุดท้ายก็มาชูปาราการกันนะคะ
ผมไม่เคยเห็นปลาแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ปาราการ
มันคือมอดเหรอหรือว่ามันคือปลาแบบไมค์ครับของจริง
อุ้ยอันนี้เหรอ
ใช่
ก็ปลาหนีโม่ไง
โอ้โหกองทัพซอมบี้ สู้กันดิตาน้ำกันตาน้ำยาว
อย่าตายเลย
เหล็กโคตรเลยโอ้ย พวกเราสงครามระหว่างมนุษย์กับซอมบี้
โอ้ ย กินปลากระลังก่อน กินปลา
สมพันธ์มนุษย์สมพันธ์ละ
กินปลากระลังโอเคครับทุกคนสุดท้ายก็ตาย
โอ้ยมันเหล็กจริงๆซอมบี้เยอะเกิน ผมเหล็กอ่ะ
เงินผมตายแล้วนะ
โอ้ซอมบี้น่าจะเยอะเกิน
เอาล่ะทุกคนสุดท้ายแผนของเราก็ไม่เสร็จหมู่บ้านเราต้องหาหมู่บ้านนะวันนี้แป๊บคุณเอาเดินทางต่อ
โอ้โห เต็มบ้านเต็มเมือง อุ้ยเดินทางไปก็ไม่เป็นเดี๋ยวขาก็หักเอา
ไม่เอาเราต้องสู้
เดี๋ยวผมขอโอ้โหซอมบี้คนนี้เหมือน AI เลย
พี่เนี่ยออกเดินทางนี่มันกล้ามพี่ดูกล้ามพี่ก่อนจะไปยิงถึงตะคิวซอมบี้ร้อยได้
ซอมบี้ลอยได้
นั่นหนูอ้าซอมบี้
ซอมบี้ลอยได้
ซอมบี้จะเอ๋หลังผมเจ็บนะ
โอ้ซอมบี้ลอยได้โคตรแบบโคตรเจ๋ง
พูดไป เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนมันเป็นซอกรู
ผมตอนนี้ผมรู้สึกว่า เราผมจะเป็นลมแดดตายแล้วเนี่ย
เอาล่ะคุณผมไม่แน่ว่าผมจะรอดไหม
โอ้ย
สุดท้ายไม่รอด
แล้วตาผมมันเบลออย่างงี้มันรู้สึกในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ
อ๋อครับทุกคน
รู้สึกว่าแบบโอ้โห
โอ๊ย
หันไปทีก็คือขันช้ามาก
โอ๊ยตาย
ผมรู้สึกว่าผมจะใกล้จะตายแล้วฮะ
โอ้ครับทุกคนเราก็ตายเป็นอันเรียบร้อย
ตายไปแล้วเหรอ
ใช่ผมก็ใช้โกงเหมือนเดิมโกงเก่ง ไม่สนใครอะโกงให้หมดอะ
เฮ้ย โอ้
ใครจริง
ผมเจอซอมบี้แลบโย
โจตัวใหญ่ตัวเดิมนี่คุณ
ตัวใหญ่จะเริ่ม
คุณระวัง
โอ้ซอมบี้ Enderman
เอาละครับเราก็ทิ้งเขาไว้ก่อนนะ
เอ้ยอย่าทิ้งผมคนเดียว
เราแยกกันหาไม่ได้ทิ้ง
เฮ้ยอย่าทิ้งผมคนเดียวแล้วมันก็มาผม
แล้วคุณก็ค่อยว่า
เฮ้ยทิ้งขี้ผมเลย
ที่อย่างนั้นแบบชน
โอ้ยเหล็กๆทั้งนั้นเหล็กๆทั้งนั้น
คุณไปสร้างบ้านไป
เน้นเน้น เน้นเน้นที่หัว
เอาล่ะทุกคนเราจะพังภารกิจแรกเขานะคะก็คือเราอาจจะน่าเบื่อเกินไปนะคะ
เออ โอ้ย โอ้ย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 
ถ้าอยากลุยก็ต้องมาแหล่ช่องผมแต่ถ้าไม่อยากลุยไปแหล่ช่องเขาไหน
โอ้ย แล้วก่อนที่จะพูดนะมาช่วยผมก็ได้ไหมครับ
ไม่ผมไม่ลุยผมจะลุยเรื่องการออกเดินทาง
คุณก็มีขวานเนี่ยขวานโอ้ยโอ้ย
ช่างมันครับ
โอ้ยเสียวต้องตัวเลย
มีอะไรผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหทั้งเหล็กทั้งหมาทั้งเยอะ
ไม่ได้
ตัวตึงๆนั้น
ตาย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  ตายแน่ๆตาย
เชียร์ใครกันแน่ครับเนี่ย มันเชียร์ซอมบี้เลย
เชียร์ โอเคครับเราก็จะ
โอ้โหเฮ้ยตีหลอดเดียวกับแตก
รอ ชีวิตประจำวันและไม่เคยมีความสุขใช่ไหมล่ะ
โอ้ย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 เออ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
ข้าเกลียดซอมบี้
อะไร เลย
แต่มันเหล็กอย่างนี้อ่ะ
ปะการังก็ไม่มี มีแต่น้องปลาน้อยที่พิการไหลลงไป
เอาละ ไม่โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
ปะการังก็ไหลไปทางแสนสวยสุดท้ายก็ตายในการสุด
มันเหล็กอย่างเงี้ย เดี๋ยว ผมคิดมันเหล็กอย่างเงี้ย
คุณเราจะทำอะไรกันดี
ผมต้องการหาซอมบี้ยักษ์อะ
คุณไปสร้างบ้านไป
มันเป็นซอมบี้เทซอมบี้แบบคิงอะ แบบใหญ่